สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่ ปีหกแปด นะครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียว เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลง แต่ว่างวดก่อนนี้ก็ยังเข้านะ เข้าอ่าพิเศษเนาะ เก้าสอง กับ เก้า อะไร เก้า เฮ้ย เข้า สองเก้า แล้วก็ สองศูนย์ นะ เป็นรอบพิเศษนะ งวดก่อนนะ งวดก่อนๆ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลง อ่ะ ก็มาดูของวันนี้ วันนี้ วันนี้ขอให้เข้าทั้งฮานอย แล้วก็หวยลาวเนาะ สามฮานอยวันนี้ครับผมนะ ก็นี่เลยสอง สองนะครับ ก็จะมี สอง หก สองหก สองเจ็ด สองสี่ สองห้า สองศูนย์ สองแปด กันนะครับ สอง สาม แล้วก็สอง เก้าเนาะ ไม่ไม่ได้สองหนึ่งนะ คงไม่มาสองหนึ่งนะทุกคน สองหนึ่งกับสองสอง ตัวเน้นนะครับก็จะมี สองหกสองเจ็ดสองห้า สองหกสองเจ็ดสองห้า ตามด้วยสอง อืม แปดกับศูนย์ เอาตัวไหนดี สอง ศูนย์นี่ก็มาบ่อยเนาะ มาเกือบทุกวันเลย เอาสองแปดมา สองหกสองเจ็ดสองห้า แล้วก็สองแปด เป็นตัวเน้น สำหรับรอบที่เน้นนะครับ รอบที่เน้นขอเน้น ขอเน้น ขอเน้นปกติ พิเศษกับ วี ไอ พี เนาะ เอาอะไรดีเนาะเนี่ย พิเศษ พิเศษมาอ่ะพิเศษก็ได้เนาะ พิเศษก็ได้ อ่ะสามนอยวันนี้ครับผมนะขอให้มี เลขสองมาแล้วกัน สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปหวยลาวพัฒนานะครับสวัสดีครับ